ดูเหมือนว่าข่าวลือนั้นใกล้เป็นจริงแล้วนะครับสำหรับปีหน้า สองพันยี่สิบสาม นี้อนิเมะดราก้อนบอลนั้นกำลังจะกลับมาแล้วสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball super ทั้งหลายนะครับ วันนี้เนี่ยเราเปิดว่า dragonball super นะครับ เพราะว่าจะเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับ dragonball อนิเมะภาคใหม่ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็เฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้าดูกันมานะครับโอ้โหนานเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคร่าวๆนะรู้สึกจะเป็นช่วงปี สองพันสิบแปด ในช่วงเดือนมีนานะครับที่ dragonball super จบไปนะครับในบทจักรวาลต้องรอด โอ้โหถ้านับเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ล่อไปนะครับสี่ปีกว่าๆแล้วนะแต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวนะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็มาจากแฟนเพจนะครับ Dragon Ball ที เอช นะครับหรือว่า Dragon Ball ไทยนะครับซึ่งแน่นอนหากใครติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับตั้งแต่ทำ Dragon Ball เลยเนี่ยผมก็มักจะแนะนำสำหรับเพจนี้นะก็คือเป็นเพจโนหนึ่งละกันในเกี่ยวกับการทำ Dragon Ball หากคุณนั้นอยากจะตามข่าวสารเกี่ยวกับ Dragon Ball นะครับก็ไปเน้นเพจนั้นได้เลยนะครับส่วนช่องผมเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเคลมไว้หลายๆครั้งแหละครับว่าผมไม่ได้เป็นช่องทำข่าวนะผมเป็นช่องในการพูดคุยกันมากกว่านะครับและเนี่ยล่าสุดนะครับมันก็มีข่าววงในนะครับจากเพจมาแหละครับว่า Dragon Ball Anime นั้นนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็อาจจะมีภาคใหม่แล้วนะครับซึ่งความโดดเด่นเลยก็คือภาคใหม่นี้นะครับจะเป็นภาคนะครับที่แบบว่าแตกต่างจากมังงะโดยสิ้นเชิงเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับและเดี๋ยวเนี่ยจะมาพูดวิเคราะห์กันด้วยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาอ่านกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับข่าวนะครับอนิเมะภาคใหม่ซึ่งทางเพจ Dragon Ball ที เอช ก็บอกแหละครับว่าสำหรับวงในของการทำอนิเมะ Dragon Ball Super เท่าที่ผมทราบในตอนนี้เชื่อถือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็เยอะนะถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับจะประกาศสร้างภายในปีนี้แต่ตอนไหนยังไม่รู้นะครับอย่างที่สองเลยยังไม่เริ่ม production ยังถึงแค่ช่วง pre-production เท่านั้นหรืออย่างที่สามเลยนะครับก็คือบทอนิเมะจะไกด์โดยอาจารย์ทุยามะอากิระเหมือนเดิมอย่างที่สี่ยังไม่กำหนดแน่นอนว่าใครเป็นผู้ออกแบบตัวละครอย่างที่ห้านะครับเนื้อเรื่องจะต่อจากบทจักรวาลต้องรอดไม่ยืนยันว่าจะเล่าโบรี่หรือไม่มาต่อที่เรื่องที่หกนะครับ movie ภาคใหม่ต่อจาก super ฮีโร่อยู่ในช่วง production แล้วแล้วก็มีข่าวในส่วนเชื่อหูไว้หูด้วยนะครับโดยบอกว่าอนิเมะซีรีส์ภาคใหม่จะฉายภายในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างที่สองนะครับเนื้อเรื่องภาคต่อจะต่างจากมังงะโดยสิ้นเชิงอย่างที่สามคนออกแบบตัวละครกับแอนิเมชันหลักก็คือคุณชินทานินาโอฮิโร่นะครับก็คือทำภาคโบรี่นะครับหากใครจำกันได้นะ movie โบรี่เนี่ยก็คือนาโอฮิโร่เนี่ยก็คือเป็นคนทำนะครับคุณนาโอฮิโร่แล้วก็ movie ภาคใหม่นี้นะครับจะเน้นโบลี่กับฟรีเซอร์มีกำหนดฉายภายในปี สองพันยี่สิบห้า และยังเป็น ซี จี เพราะที่หลุดออกมาเนี่ยมาจากคนที่อ้างอิงนะครับเป็นทีมงานสตูดิโอ production ว่ากำลังทำโมเดล สาม ดี ให้กับโทเอกำลังเช็คอยู่ในส่วนท้ายนะครับก็คือขอให้ลุ้นกันอย่างมีความสุขนะครับส่วนตัวคิดว่าจะประกาศคงจะเป็นงานจามเฟต้าช่วงเดือนธันวาคมนี้อ่ะมาในส่วนที่เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับไอช่วงประกาศเนี่ยถ้าภายในปีนี้ส่วนตัวผมก็คิดตามเพจนี้นะว่าน่าจะประกาศนะครับในงานจามเฟสต้านะครับในเดือนธันวาคมนี้เพราะว่าอะไรที่มันหลักๆจริงๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนของอะไรก็แล้วแต่นะครับในค่ายโชเนนนั้นนะครับส่วนใหญ่จะประกาศนะครับในงานจามเฟสต้าซึ่งดราก้อนบอลนั้นนะครับโดยส่วนตัวนะครับในหลายๆ ครั้งนะครับก็จะประกาศในงานจามเฟสต้านี่แหละเป็นส่วนที่สำคัญก็เลยเชื่อได้เลยแหละครับว่างานจามเฟสต้านะครับในเดือนธันวาคมนี้น่าจะมีประกาศจริงๆแล้วแหละสำหรับอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์อ่ะซึ่งหลายคนนั้นอาจจะสงสัยว่ามันเชื่อถือได้หรือเปล่าว่าอนิเมะจะมาเนี่ยจริงๆเมื่อสักสองปีที่แล้วมันก็มีข่าวนะว่าอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์จะมาแต่ในท้ายที่สุดแล้วไม่มาส่วนที่มาแทนนะครับเป็น movie ดราก้อนบอลนะครับและโดยส่วนตัวถ้าหากมาปี สองพันยี่สิบสาม จริงก็เท่ากับว่าเว้นว่างห้าปีนะครับผมว่ามันก็คงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะที่อนิเมะต้องกลับมาคิดดูแล้วกันนะครับว่าห้าปีเลยนะที่ห่างหายไปนะครับโอ้โหมันนานมากเลยนะถ้าแบบว่าไม่มาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมว่ามันจะนานเกินไปนะครับและกระแสนั้นจะจุดไม่ติดนะครับก็เลยเชื่อว่าอนิเมะจะมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นข่าวที่ผมได้มาจากอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะตรงนะครับจากเพจดราก้อนบอลไทยเหมือนกันนะครับว่าเนื้อหานะครับของอนิเมะภาคใหม่นี้ก็คือจะไม่ตรงกับมังงะนะครับเออซึ่งส่วนเนี้ยผมรู้สึกน่าสนใจนะเพราะจริงๆแล้วมาผมว่ามันไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนนะที่เนื้อหาจะไม่ตรงกับมังงะนะครับทำไมถึงของค่ายโชเนนนะแต่ว่าดราก้อนบอลนั้นจริงๆมันก็กรณีพิเศษแหละเนาะเพราะว่าดราก้อนบอลอ่ะทุกคนรู้กันดีนะครับต่อให้ใครก็แล้วแต่ทุกคนต่างรู้แล้วก็ยอมรับแหละครับว่าดราก้อนบอลเนี่ยที่ทำภาคใหม่เนี่ยก็คือที่ทำมาส่วนใหญ่แล้วก็ทำมาขายล้วนๆเลยนะครับและถ้าถามผมผมรู้สึกโอเคไหมถ้าอนิเมะไม่ตรงกับมังงะจริงๆรู้สึกโอเคนะเพราะว่าอะไรเพราะอย่างแรกเลยนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเนื้อหาอนิเมะนั้นก็ยังเป็น guideline นะครับจากอาจารย์ทุยาม่ากิระเหมือนเดิมและนะครับการที่แตกต่างกันมันก็ดูไปอีกแบบสนุกไปอีกแบบอย่างผมที่ตามมังงะมาโดยตลอดเลยผมชอบนะเพราะว่าบางทีก็ไปดูอนิเมะที่เนื้อหาตามมังงะมันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วแต่หากเนื้อหานั้นแตกต่างออกไปนะครับผมว่าน่าจะเป็นเนื้อหาที่ดีนะครับแล้วก็ทำมาได้สนุกด้วยเอาง่ายๆนะครับดูเอาสนุกเอามันเนี่ยผมว่าเชื่อถือได้เลยล่ะส่วนในตอนนี้นะครับตามที่เบาบอกเลยแหละครับว่ายังอยู่ในช่วงนะครับเตรียมงานอยู่เลยโอ้โหอีกไกลเลยนะครับแต่ถ้าแบบว่ามาปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆเพราะถ้าโดยส่วนตัวนะน่าจะมานะครับช่วงปลายปีนะน่าจะมาช่วงปลายปีนะครับก็รอแล้วกันนะครับสำหรับอนิเมะดราก้อนบอลผมว่าหลายคนนั้นรอแบบรอโคตรรอเลยล่ะอย่างผมก็รอนะเพราะว่าจริงๆก็อยากจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับดราก้อนบอลแต่ว่า อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับมังงะมาเดือนละตอนมันไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับที่ว่างเว้นไปเนี่ย สองสาม ปีจริงๆจะสี่ปีได้ละมั้งก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับแต่ผมไม่เคยทิ้ง dragonball เลยนะพยายามจะทำให้ทุกคนได้อัปเดตตลอดทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละคลิปสองคลิปเพื่อให้ทุกคนนั้นนะครับได้ดูเนื้อหาเกี่ยวกับ dragonball นะครับก็หวังว่าจะมาจริงๆนะสำหรับปีหน้าสำหรับอนิเมะ dragonball และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ movie dragonball นะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยทางโตเอนั้นอยากจะทำ movie นะครับให้มาถี่แล้วก็บ่อยมากๆก็เลยนะครับจะมานะครับในทุกช่วงสองปีนะครับ สองสาม ปีเนี่ยทุกคนจะได้ดู movie ตลอดเลยซึ่งอย่างที่ผมพูดไปมันก็เชื่อมโยงกันนี่แหละว่าตอนเนี้ย dragonball มันทำขายใช่ไหมในเมื่อ movie ทำมาเนี่ยมันก็ขายได้ถึงแม้ว่าภาคล่าสุดนั้นรายได้จะไม่ดีเท่าภาคก่อนๆนะครับแต่ก็ยังถือว่าเทพอยู่นะเรื่องรายได้นะครับไม่แปลกใจที่ทางโตเอนั้นจะผลิตนะครับ movie ทุกคนได้รับชมนะครับส่วนเนื้อหาต่างๆนั้นก็ต้องไปรอดูอีกทีโดยส่วนตัวเชื่อว่าหนหน้าเนี่ยเนื้อหาจะเข้มข้นมากกว่านี้ก็คงจะไปเน้นที่โกคูเบจิต้าเหมือนเดิมแล้วเพราะหลังจากไปที่เน้นที่โกฮังนะครับอ่ะส่วนนี้นะครับผมว่าทุกคนนั้นก็เฝ้ารอต่อให้เป็น dragonball นะครับในส่วนไหนตอนนี้หลายคนก็รอแหละครับ movie ก็ได้อนิเมะก็ได้อยากดูหมดแหละครับส่วนประเด็นเรื่องนะครับไอ้ movie ล่าสุดเนี่ยที่มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องรายได้อาจจะทำคลิปแยกไปคลิปหนึ่งละกันเพราะว่าส่วนนี้นะครับมันต้องหาข้อมูลในการมาเสริมด้วยนะครับก็เฝ้ารอในการรับชมนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นอัปเดตคร่าวๆละกันเกี่ยวกับนะครับอนิเมะภาคใหม่ที่จะมาแล้วก็ movie ภาคใหม่ที่จะมานะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับแล้วก็เฝ้ารอแล้วกันนะครับสำหรับ dragonball ภาคใหม่นะครับแหมผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เฝ้ารอนะครับฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็พยายามอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ dragonball ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ dragonball ให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยว movie จะมานะครับก็คงจะทำแหละครับว่าเรื่องน่ารู้และกันก่อนดู movie นะครับเผื่อใครนั้นอยากจะไปตามเก็บตามอะไรก็สามารถไปตามได้เลยและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ